ที่ไหนครับ
นี่ครับทัพหลวงครับ
ค่าย
อ.เมืองชุมแพเพชรเกียรติเพชรครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมเดือนหนึ่ง
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรเกียรติเพชรครับ
มีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมเราบ้าง
เยอะครับพวกพี่
เพื่อนพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ18 ปีเต็มครับ
สูงเท่าไหร่
สูง170
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ปล่อย59 60ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยตายเตะขาต่อยหมัดได้หมดครับ
วันนี้เราต้องมาเจอใครเนี่ยซ้ายรัตนะเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ ก็มวยเตะซ้ายครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอเขาเนี่ยวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามเกมแล้วครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขบนเวทีเนาะ
ใช่ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
ช่อง 7ครับ
ก็ที่นี่เลยวันนั้นต่อยใคร
พรนำโชคครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
122
122นี่ต่อย124เนาะ
ครับ
โตขึ้นหรือว่าไง
โตขึ้น
เมื่อเช้าซ้อมหนักยัง
สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
.6 เนี่ยครับ
อ๋อสบายสบายร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
สบาย 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์แข็งแรง
ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
แน่นอนครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
คุมมา
ประมาณ
คุมโล2 โลนะครับโล 3 โล
ต่ อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
70ได้
คนจังหวัด
ขอนแก่น
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องขอนแก่นช่วยเป็นกำลังใจผมนะครับชนะกลับบ้านแน่นอนครับ
วันนี้ ขอโชคดีขอบคุณมากครับโอเค